ได้ที่แล้วพี่น้องมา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 เลย
ระวังเด้อกระเด็นเข้าหน้าเด้อ
เออ โคตรแซ่บโคตรนัว
แซ่บ
แซ่บโคตรโคตร
น้ำเนี่ยมันกินจากคนถึงกะละมังกันนะ
กินอยู่ประมาณห้าสิบคนผมพี่น้อง
เก้าสามสิบคนเว้นครับ เองถ้าอยากสดน้ำก็เชิญเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดได้
แต่ว่าพ่อซ้ำใส่เลยนะ น้ำเข้มข้นอยู่แล้ว
ลงลงไปร้อยได้นะ
น้ำมันเข้มข้นอยู่แล้วที่ไว้
มามามาพี่น้องมา ตำบักแตงตำบักแตงมานี่
แตงกับแตง
ตกใหญ่ๆนี่ ตอนใหญ่ๆรอด
ตอนใหญ่แล้วมันจะขาด มันจะเข่าแขวดิ ไปลอง
มา คนเล่คนเล่จังหน่อย ได้กลิ่นหอมปลาแดก
หอมหอมแดง หอมแดงสิ
โอ้กลิ่นหอมปลาแดก
เวลามันแตกมันถือโอ้โห สมแขวเลยพี่น้องเอ้ย ของแท้ของแท้
บ่แซ่บมันหูไปเลยมื้อนี้ เติมไปอีกเติมไปอีก
ใส่เข้าไป
มามาพี่น้องใครบ่ทันได้กินข้าวนะ
เอาระยะเอาคน
มาแซ่บๆเหมือนกันนี่
เสียนเสียนเสียน มาซิมนี่เสียน เสียนใช่เอา มาซิมมาซิมนี่ ปล่อยเป็นหลอนในนี่นอนเดือกร้ายมือเบิ่งกระบอน
สุดยอดสุดยอดเลยเนี่ย
เพราะอะไรบ้างหมูเนี่ย
พอแล้ว
แน่
เออยาวแข็งยาวแข็ง
มันจะสูงซ้ำนี่
เอาเพิ่ม มามามา
อ่าซิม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  ทำยังไงรีวิว
จะชิมหลายที่มาสิเบิด
ทำยังไงอะไรเพื่อพี่เพื่อน้อง เป็นยังไงล่ะ
โอ้โหเรื่องกันวะเอาอีกที
ก็บ่ หายังหายังบ่
ไปเนี่ย
เอาหนามเลือกตอน
เอาอย่างไรสองคน
ก็บ่ ก็บ่
ทั้งน้ำทั้งตอนร่วมกันอยู่นี่แหละ
นี่เลยบอก
นี่พี่น้องนี่ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้ที่แล้วพี่น้องมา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 เลย
ระวังเด้อพี่ได้เข้านาเด้อ
เออ
ต้องบอยลังเก
โคตรแซ่บโคตรนัว
เสีย
แซ่บโคตรโคตร
น้ำเนี่ยมันกินจากคนถึงกันละมั่งกันนะ
กินอยู่ประมาณห้าสิบคนผมพี่น้อง
เก้าสามสิบคนเว้นกัน เองถ้าอยากสดน้ำก็เชิญเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดสดได้
แต่ว่าพ่อซ้ำใส่เลยนะ น้ำเข้มข้นอยู่แล้ว
ลงลงไปร้อยได้นะ
น้ำเข้มข้นอยู่แล้วที่ไว้